สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผม TTA Gamer นะฮะ มาฮะวันนี้เราจะมา กดแรงกันนะฮะ ก็คือไต่แรงนั่นเองนะฮะ โดยทีมที่ผมใช้ก็จะเป็น AC MILAN นะฮะ หลักๆเลยก็จะเป็น Iconic Moment AC MILAN นะ มาดูกันว่าผมมีตัวไหนกันบ้างนะ ถ้าใครเข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของผมครับ ไปลุยกันเลย เดี๋ยวจะ บอกว่ามีตัวไหนบ้างนะทีหลังนะฮะ มาเจอฮะ เจอแรง1,300นะไทยแลนด์อะไรวะนี่ นี่ครับผม กองหน้าก็จะเป็นอินซากินะฮะ มิดฟิลด์ตัวรุก2ตัวก็จะเป็นโรนัลดินโญ่แล้วก็ กูลิตนะฮะ ซ้ายขวาลุงเบิร์ก แล้วก็ ใครอะกูโบะนะฮะตัวหนึ่งกูโบะ แล้วก็หลังก็จะเป็นมอรินี่นะฮะ AC MILAN ผมจะมี4ตัวนะฮะ ก็คือหน้าเป้าจะเป็นตัวที่ผมได้เยอะที่สุด <laughs> ถ้า เอามา เล่นได้ ทุกตำแหน่งผมจะเอามาให้หมดเลย <laughs> กองหน้าผม5ตัวนะ ถ้าใครยังไม่ดูก็เข้าไปดูได้นะฮะ ไอที่ผมเปิด Iconic Moment AC MILAN นะ อิซากิเอา5ตัวครับผม เกินไป อยากได้กากานะ สรุปแพทนั้นไม่ได้นะ
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football.
ไม่ได้กากาครับ ได้อิซา กิมา 5 ตัวแล้วก็ มอร์เดนี่เกือบไม่ได้
Conditions are absolutely splendid
ได้มาตัวหนึ่งอะ
and the folk of this town have come out in their droves for this match.
มา ลุยกันเลยครับผม
Why wouldn't they?
มาฮะ
It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
มาที่ วิลล่าครับผม เราได้เคลียร์ก่อนนะ โยนขึ้นมาลูกนี้ อิซากิ ว่าไง โอ้โห
Everybody has been attracted to it.
โดน แซะก่อนนะซูเล่
It has been the talk of the town.
โอ้แข็งนะทุกคนซู เล่
And the buses have been packed, double-decker buses lining up outside.
โอ้บาเยิร์นนี่ หว่า
Coaches have carried thousands of away supporters here too.
มาอยู่ ตัดได้ครับแบ็คแฮมลูก นี้ กุลิกมาที่ อิซากิอิซา
And all of it adds up to make it
กิไหลกลับคืน ได้ไหมคูโบโยนลูกนี้
terrific and crackling atmosphere. Has a hit!
ว่าไง โอ้โห ผ่านหน้าประตูไปเลย
It's off target and by quite a way.
ไม่เข้านะ
Oh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looks harder thing to do.
หัก เยอะเกิน ไปนะเมื่อกี้นะ เกือบแล้วท่านผู้ ชม ก็พอได้นะอิซากินะ กองหน้าที่ทุกคนมองข้ามนะครับ <laughs> ใช่ไหม ผมคนหนึ่งแหละไม่เล่น
And here's Inzaghi.
ว่าไงลูกนี้ โอ้โห เขาตัวเล็กนะ ทุกคน
Hit long and direct.
แต่ก็มีความคล่องตัวอยู่นะ
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
แต่ ว่า ด้วยรูปร่างเล็กเนี่ย แบบโดนกองหลังกองหลังมันก็ใหญ่เนาะ ทั้งใหญ่ทั้งสูงชน เอาลูกนี้ว่าไงสวย
Filippo Inzaghi, he's on his way. Inzaghi!
เรียบร้อยครับผม โอ้โห มาแล้วครับ อิซากิครับผม โอ้โห ยิงแรงนะ ยิงแรงใช้ได้นะตอนนี้นะ
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
เรียบร้อยแล้วครับ ลูกนี้ 1-0 แล้วก็ออกนำแล้วครับผม
That's always a great sight, you know, on football Pitch, nimble-footed, showed great balance and a really cool head to finish.
สุดสวยเลย ลูกนี้โอ้โห เขาไม่ดู นะฮะ
That kind of dribbling is really smart.
นำละ 1-0 แล้วฮะ
Well, that has certainly made things interesting.
มา ครับ ต่อครับต่อครับ มาเจอุสครับ
And here's Suarez.
เสือเลส แบ็คแฮมตัดได้มาที่กุลิกกุลิกออกมากุโบะนะฮะ
Gullit.
กุโบะไหลเข้ากลาง
And here's Inzaghi.
อิซากิครับผมอิซากิครับว่าไงโอ้เอา หลุดมาลูกโอ้โห
And Gullit!
กุลิกส้มหล่นมา <laughs> ส้มหล่นมายังไง
Again, let me mention what a wonderful stop the goalkeeper pulled off there.
นึกว่าจะ ไม่มานะเมื่อกี้โอ้ โห
Really wonderful.
ฟาว
Now it's Luis Suarez.
ฟาวครับผมตรงนี้
That's surely a foul free kick.
ลืมบอกนะฮะ เล่นแผนนี้ผมเล่นหลัง3นะฮะ หลัง3ตัวเลยฮะ
Maldini.
ตัดได้ครับอิซากิเอา
Forward tracking back like that, always appreciated by the crowd.
พลิกกลับมาช้านะ เอา
Well, they say that your front lads should be that first line
ตรงนี้นี่ได้ครับ ผมสวยครับ ลูกนี้ชิงครับลุง เบิร์ก
of stopping the opposition, and I think he's taken it to another level with his desire to get back and help everyone out.
โอ้โห ลุงเบิร์กโดนแซะนะฮะ มาที่เมสซี่ครับเมสซี่ไหลมาโอ้โหเขาไม่ปั่นนะท่านผู้ชมเมื่อกี้
And
ถ้าเป็นผม
that's not going to reach.
ปั่นโค้งๆเลยเมื่อกี้ มาฮะลูกตั้งเตะครับผม โอลิเวอร์คานครับเอา
Maldini.
มอร์ดินี่เล่นกับโอลิเวอร์คานครับ ชิงกันสวยนะมาที่วีล่า วีล่ามาที่แบ็คแฮมครับโอ้โหแบ็คแฮมจับบอลยังไงเนี่ย
And here's Suarez.
เอาเราได้ฮะ
Questions were asked.
ลุงเบิร์กครับ ลุงเบิร์กไหลมาโรนัลดิโญ่ฮะโรนัลดิโญ่แทงขึ้นมาตรง
He's given the answers.
นี้อิซากิ
It's found its way to him.
อิซากิได้ไหม ช้านะเอา
Filippo Inzaghi.
สวยครับลูกนี้ ไหลมาคุบเอ้ย
Gullit.
กุลิกล็อกไว้หนึ่งทีโอ้จ่ายไปไกล
Maldini is there to heave it away.
<laughs> จ่ายไปตัวไกลอะอะไรครับเนี่ยโอ้
Vieira.
อุตส่าห์ ล็อกบอลอย่างสวย
That's just very well played.
ตัดได้ ฮะ
He can't hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
เอา ไปยก มาลูกนี้โอ้โหเขาชิงครับเนมาครับ
Now it's Luis Suarez.
ลูกนี้
He's through, now is he in?
เนมาไว้ออกมา สวยครับผมเขาไม่ยิงนะ
Kahn demonstrating fabulous determination.
เกือบไปแล้ว
He just will not be beaten.
โอลิเวอร์คานออกบอลเร็วมาที่โอ้โห ได้ไหมได้ครับผม มาที่อิซากิ
Inzaghi
แบบ ไปไม่ค่อยได้เนี่ยหน้าแบบ ไม่แข็งเนาะแบบพิงบอล
hoists it forward.
แล้วก็ตัดบอลไม่ได้พิงบอลแบบพลิกกลับไปยิงไม่ได้นะฮะ
Aimed towards the front men.
ยกมาลูกนี้ว่าไง โอ้
Very well to intervene.
แต่ก็ถือว่าเล่นดีนะ ยิงดีอ่ะ
The referee brings the first half to a close.
ท่านผู้ชม ลองเอาไปเล่น ดูนะฮะ
So there you have it, a close fought half of football
อิซากินะฮะ
that still had its moments, but ultimately produced just one goal.
ออกนำละ 1-0 ละ มาครับผมต่อครึ่งหลังครับผม
Here we go again then.
โอนนะมาที่เนมาร์โอ้ โหติดนะฮะตรงนี้
Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of running beyond it.
อิซากิได้ ครับไหลออกข้างครับ มาที่ลุงเบิร์กนะ ลุงเบิร์ก มา ถึงไหมโอ้โห
They could even try to spoil it from here, we'll see.
ไม่ถึงโร นัลโญ่นะเอาตัดได้นะคูโบะครับ คูโบะมาที่กุลิกกุลิกมาที่อิซากินะ
Now it's Inzaghi.
เอาหลุด ว่าไงกดโอ้โห
He's on Inzaghi! And he's there to make a great save.
เขาเข้าบอลพลาดนะ ทุกคนเมื่อกี้ก็ตัดบอลพลาดนะ
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
อิซากิได้กดเลยเมื่อกี้โอ้ยิงแรง
Beckham to take it as usual.
นะท่านผู้ชมนะ ถือว่าโอเคเลยนะ แคมจะเปิดมาลูกนี้ว่าไงโขกได้ไหมเอาโรนัลโญ่
It's anyone's ball.
ติด กุลิกอีกที่
And oh!
ติดอีกที <laughs> ติดบล็อกนะท่านผู้ชม
And it's played forward.
โอ้เขาจะโตแล้วเขาจะสวนกันมาแล้วท่านผู้ชม ซัวเรสเล่นกับเมสซี่ นะ
And it's Messi.
มาที่ซัวเรส
Luis Suarez.
เข้าบอลเข้าบอล เอาติดครับผม มอดินี่
Toni Kroos.
เมื่อกี้โอ้เขาทำไมเอามาเล่นสูงวะ
And here's Messi.
เอา
Cut out in the nick of time.
ได้ครับ ลูกนี้ก็ ไปแง่ว่าไงไปแง่โอ้ เนมา
Neymar. Good ball. It tries a shot!
โอ้โหเกือบไปแล้วท่านผู้ชม
This could fall anywhere.
เขายิงตรงตัวนะ
Well, it's good stuff.
ซัวเรส
This is better.
This isn't the time to talk about risks now, Jim, is it?
ไม่แง่มา ที่กูโบนะ
They just have to hurl everything at it and hope for a break.
กูโบว่าไง รอไปหนึ่ง ทีสวยลูก นี้
Well, there's no two ways about it.
โอ้กูโบก็สุดเยอะท่านผู้ชม
This is what they have to do.
กูโบก็สุด ถึงไหมโอ้โหไม่ถึง นิดเดียว มาติอุดนะเขาได้มาติอุด เนมา
Neymar.
บอลที่เนมาครับตัดเข้าในคิมมิก
Messi.
เมสซี่นะโอ้โหแทงลูกนี้ไม่ได้นะ บักติดบักเก็นบาเออร์นะ เราได้บอลครับวิล่ายกขึ้นมาลูกนี้หลุดแล้วครับผมโอ้โหไม่
Hoists it high. Ball through needs to be good here.
ถึงเอา เขาสไลด์นะเอาเข้าใจกลับมาอิ ซากิว่าไง
That could spell trouble.
ยกเลยละกัน ลูกนี้ว่าไง
Has a look and has a go.
เรียบร้อยครับอย่างสวยครับลูกนี้โอ้โหอิซากินะส้มหล่น
Two up now, and they are cruising.
โอ้สุดยอดนะฮะ สุดสวยลูกนี้บอกเลย โอ้โหเขาไม่ดูนะท่านผู้ชมนะโอ้ยังสวยเลยลูกนี้ ยกข้ามหัวผู้รักษาประตูนะผู้รักษาประตูออกมานะโอ้โห ออกมาตัดบอลแล้วกลับเข้าไปไม่ทันนะเจอ เพื่อนตัวเองดันใจกลับมาอีกเรียบร้อยเลยนะลูกนี้ 2-0 แล้วฮะท่านผู้ ชม
There is some activity down on the touchline.
โอ้อิซากิถือว่าโอ เคนะ
It seems there's going to be a change. So the lead now is 2.
ได้ครับ ผม
That second goal is...
โรนัลโญ่ออกข้างโอ้โหฟาวล์ฮะลูกนี้
And he has been fouled there.
แคมเบลครับแคมเบลจะเตะขึ้นมาครับมาดินี่เข้ามาที่แบ็คแฮมนะแบ็คแฮมกุลิก
Beckham.
ขอบอลนะ
And it's Gullit.
กุลิกโอ้โห ว่าจะปั่นสักหน่อย
Loose ball, who's going to get there?
ปั่นได้ไหมท่านผู้ชมกุลิก กุลิกอีกครั้งอะกุลิกปั่น
Gullit.
เลยแล้วกัน
He'll hit it! Oh, it looked like 3-0 for sure.
หมดแล้วนะท่านผู้ชม
He'll be fuming with himself for not converting.
เห็นไหม เริ่มหมดแล้วหัวตกแล้ว
He could have killed it off.
กุลิก หลายๆตัวก็จะหมดเร็วนะ มาตรงนี้กูโบได้บอลกูโบไหลมาโอ้โหช้าไป
And they win it back again.
เกือบไปแล้วท่านผู้ชม
Toni Kroos.
เขาได้บอลครับโอ้ฮาแลนด์ลงมา ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ก็อันตรายนะท่านผู้ชม
Gullit.
โรนัลโญ่ครับมาที่อิซากิ
Ronaldinho. And here's Inzaghi.
พลิกโอ้ไปไม่ได้
Goes down, but nothing given.
เจอเขา เข้าสองนะโอ้เขายกบอลมาลงนี้
Chip through.
สวยครับ แคมเบลตัดได้นะฮะเมื่อกี้มาที่เมลดินี่ครับมาที่นี่มาที่ลุงเบิร์กมาที่วิลล่านะ
Maldini. Vieira.
โอ้โหวิลล่าจ่ายติด
And here's Rashford.
เทสวนแล้วทีนี้ เมสซี่ ฮาแลนด์ว่าไง
He's through. He's gone for it!
เรียบร้อยนะถ้าเข้า เท้าฮาแลนด์นี่บอกเลยไม่พลาดนะ
It's in! Deep, deep into injury time!
ยิงดีนะคนนี้
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
บอกว่าฮาแลนด์ 2-1 นะฮะ เขาตีตื้นขึ้นมาครับ
Now that's what I call finishing, right in the corner.
ช่วงท้ายนะ
He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time waiting.
น่าจะจบ โอ้ หมดแล้ว ท่านผู้ชม ก็เรียบร้อยนะ
And that's that.
ถ้า ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด
Well, whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch.
แชร์นะฮะ เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ
Just one between them.
ฮะ
After all of that, Jim, what are you thinking?
เจอกันในวันพรุ่งนี้ นะตามล่าเนมานะสวัสดีครับผม
Yeah, they had a game plan which was about hammering.